มีคนขอมานะครับ ดาวมีไว้เบิ่ง เราฟังท่อนฮุกกันเลยนะครับ แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง อ้ายเอื้อมบ่ถึง ดอกเด้อหัวใจของน้อง หลับตาฝันอ้ายจั่งได้กอด ยามคิดฮอดได้แต่ลอยมอง ไร้วาสนาได้เป็นเจ้าของดาวนั้น ถึงผูกคอตายใต้ต้นมะเขือคืน คงบ่อาจฝืนชะตาที่ฟ้าแบ่งกัน น้องอาจเกิดมาเพื่อเขาคนอื่น อ้ายได้แต่ยืนแหงนมองเท่านั้น ดาวก็ยังเป็นดาวทุกวัน บ่แม่นของเฮา